สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่แฟนตาเซียลากูน ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน เด็กสูงไม่ถึง 90 เซนเข้าฟรีนะครับ
133โดยประมาณนะครับ คิมบอมกำลังซื้อบัตรกันอยู่นะ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นตามนี้เลย
นะครับ
ครับ
อย่างนั้นโยก
สมาชิกรายเดือนราย6เดือนก็มีนะครับ
สำหรับสวนน้ำที่นี่เขาบังคับให้ใส่หมวกลงเล่นน้ำนะครับ หากใครไม่มีไม่เป็นไร เขามีให้เช่านะ
ตึงตัก
ไปเลย ได้อ้วนไม่เป็นไรออกมา จะเต้นทุกชั้นเลยเหรอลูก จะเต้นทุกชั้นเลยเหรอ ไปเลยนำเข้าไปเลยลูก แฟนตาเซียลากูนใช่ไหม แดดกำลังจ้าเลย ทั้งหมดจะมี3สระนะครับ
เข้ามาด้านในแล้วจุดนี้จะเป็นจุดสำหรับเช่าชุดนะครับ แล้วก็ด้านหลังติดกันเป็นสำหรับเช่าห่วงยางนะ มีหลายขนาดนะครับ
ไปแล้ว ไอ้อ้วนหัวล้าน ปกติไม่ใส่หมวกนะครับ คิมบอมก็หัวล้าน <laughs> พ่อก็หัวล้านเหมือนกัน ปกติเล่นน้ำไม่เคยใส่หมวกเลยเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม
โอ้ยสนุกไหมลูก
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ
บอมเล่นไหมครับ ไป ขึ้นตรงไหนก็ไม่รู้ นะฮะบรรยากาศด้านบนของแฟนตาเซียลากูน
ไปกันเลยไหม
บอมพร้อมยังอ่ะ บอมพร้อมยังครับ
พ่อไปก่อนได้ไหม
<laughs> อะไรนะให้พ่อไปก่อนงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
พ่อต้องไปถ่าย
ลงแล้วนะครับ ลงเลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วนะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ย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 มันสาดตูดมากเลย มันสาดตูดเหลือเกินสไลเดอร์เขาก็จะค่อยๆเอื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มเร็วแล้ว โอเค โอ้โห มาแล้วคิมบอมมาแล้ว ลื่นไหมแรงไหม เดี๋ยวเราไปอีกสระหนึ่งกัน เดี๋ยวเราไปอีกสระหนึ่งนะ เดี๋ยวรอพี่ฟุกก่อนรอพี่ฟุกก่อน มันฝืดเหรอมาแล้ว เจ็บ เอาลงมาปะ โอ้โหแสบตูดเลยอ่ะ มันสีตูดเอาปะขึ้นบอมไปอีกสระหนึ่งกันปะ ใช้แรงเยอะๆหน่อย เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดกันนะครับ เมื่อกี้ลองเล่นสไลเดอร์แรกไปแล้ว อันนี้จะเป็นสระน้ำวน อันนั้นสระเด็ก อ้วนไปเล่น เล่นอันไหนก่อน เลย หนึ่ง สอง สาม โอ้โหแรงว่ะแรงว่ะพ่อลงไปจะขาหักไหมเนี่ย หนึ่ง สอง น่ากลัวมาก เอามาหนึ่ง สอง โอ้โห
โคตรเร็วอ่ะ
โคตรเร็วเลยใช่ไหม เดี๋ยวดูพี่ฟุกนะ
ระเบิด
หนึ่ง โอ้โห มันสั้นแต่มันหวิวลงมา เสียวท้องเลย อ้าวลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตูดมากกว่า
ร้อนตูดนะร้อนตูดนะ
ระวังนะตูด
บอมเดี๋ยวไปอันไหนกันต่อ อันนู้นเหรอ โอ้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนถ้าใช้ห่วงยางเดี๋ยวค่อยไปเช่า เดี๋ยวรอก่อนหนึ่ง สอง สามไปเลย สอง สาม น้ำเต็มหน้าพ่อเลย น้ำเต็มหน้าพี่เลย อันนี้เขากั้นเขตไว้นะ เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย
ขึ้นแล้วก็ไป
อ๋อตรงนู้นโอเคไป มาเดี๋ยวเราลองไป sample อันนี้กันก่อนนะ อะไรนะ ไหนอะไหนอะลูก ไปเลย อันนี้ถ้าเป็นแบบห่วงยางต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ อ้าวคิมบอมโหไม่รอเลย ไปเลยลูก อะไรวะ งั้นพ่อไป ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ย อันนี้เร็วกว่า โอ้ย คิมบอมลงมาแล้ว นี่คิมบอมลงมาแล้ว ใช่ไหม น้ำลึกดีด้วย ดึบลงมา กำลังกระดึบกระดึบกระดึบลงมาอย่างช้าๆ น้ำหนักเยอะไง น้ำหนักเยอะใช่ไหม ไปงั้นเราไป เอาไอ้นี่กัน เดี๋ยวเราไปเอาห่วงยางกันนะไป ใส่นี่ก็อะไรนะเพื่อให้ผมร่วง มาแล้ว จำบึดบึดจำบึดเอาเร็ว ใช้ซะ <laughs> บอมไม่ไหวหรอกลูก ดูความพยายาม <laughs> ช่วยไหม ดูความมานะลูก บอมเดี๋ยวตายลูก เอาออกออก อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นตัวสไลเดอร์ที่ใช้ห่วงยางอันนี้ได้นะครับ มีนกแก้วด้วย แล้วก็สำหรับค่าเช่าของห่วงยางนี้เท่าไหร่นะ
ค่าเช่า80ค่ะ ค่ามัดจำ100
โอ้
แต่ว่าถ้าเราเอามาคืนเราก็จะได้เงินมัดจำคืน100 บาทนะคะ
โอ้ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน มาเดินมา อันนี้น้องคิมบอมเคมว่าสนุกแล้วนะครับ
สนุกอะ
ได้
อยากให้ลุงเบียร์ลองมาเล่น
ลุงเบียร์ทำงานอยู่ ไป เดินเหนื่อยเลย น้องคิมบอมไม่ช่วยแบกเลยอ่ะ ไปนู่นแล้ว ขอบคุณครับ คิมบอมไป
ทิ้งน้ำหนักไว้ทางขวามือนะพี่
ครับผม
อย่ามัวแต่ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวห่วงยางคว่ำนะครับ
ได้ครับ
ขวามือนะครับขวามือ
ไปแล้ว โอ้โห โอ้ยเหวี่ยงนะเนี่ย โอ้ย สนุกไหมลูก
น้ำหนักตัวไว้ทางขวามือครับผู้หญิงอยู่ในนี้นะครับ ตลอดเวลานะครับ
ไปแล้ว อุ้ยน้ำหนักเยอะ โอ้โห เหวี่ยงแรงมากอ่ะ ไปแล้ว ไปเดี๋ยวเราเล่นน้ำมนต์ ใช่ โทษครับ เร็วๆบอมซ้อนสามก็ได้ลูก จ้าจ้าหันหลังชนหลังกัน โอ้ย ซ้อนสาม ไปแล้ว หนูเป็นกัปตัน โอเค หนึ่งสองถ้าเหมือนคนหัวร้อน บอมบอม หนึ่งสอง สาม เออตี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  โยกเลยโลโลโอไปเลยคิมบอมไปเลยเออโยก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  เออโยกโยก โดนแล้ว วายความหนึ่ง หมดแล้ว
ยังไม่หมด
แล้วนะคิมบอมยันเลยตุ้ม ระวังหัวบอมบอดี้โกแปะ
ห่วงยาง
อ๋อ เมตรหนึ่งอ๋อก็ไม่จมนะ ทีบทีบขาสั้น ไปเลยคิมบอมโจรสลัดคิมบอม ทีบทีบ เหมือนเรากำลังขวางอยู่เลยอะ ทีบเลยทีบเลยทีบเลย สนุกไหมบอม สนุกไหมครับ ทำไม ขอโทษครับ นี่อย่างนี้ต้องล่องแก่งสัก10 รอบดีไหม นี่ ฮะอ้วนล่องแก่งสัก10 รอบดีไหมเนี่ย สบายดี โชคดีนะวันนี้ไม่มีแดด ฝนก็ไม่ตกด้วย
ปูกำลังจะไปโดนตรงนั้นแล้ว
เอาจริงเหรอ นี่เป็นแผนกลากเรือ อ้วนโชว์หน้าหน่อยสิ
พ่อกำลังจะปวด
แผนกลากเรือนะครับ
พ่อกำลังจะปวดบอกพ่อรู้ไหมเนี่ย
ทำไม
พ่อกำลังจะปวดลงแขน
โอ้ ไปเลยบอมดำน้ำหน่อยไหม ซ้ำ ไปเลย โดนเบียด โดนเบียดดันไปเลย ดัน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  ไปตายซะ เหนื่อยอะ เหนื่อยอะเหนื่อยอะ เดี๋ยวอันเนี้ยให้โดนน้ำยิงนานๆ ไม่แกล้งแกล้งแกล้งโดนน้ำยิงนานๆเอาพักเลย ไป น้ำฉีดแรงมาก
เพราะว่านะบอมพาพ่อไป
วันนี้สบายมีคนเข็นเรือให้ มีคนเข็นเรือให้ โอ้ หายใจไม่ทันเลย เลยเราจะเข้าถ้ำกันแล้ว โอ้ยเสียวหัวจังเลย เสียวหัวมากเลยเนี่ย ชะลอชะลอ
ได้ไหม
ขึ้นมาพร้อมกันไหม ขึ้นมานั่งด้วยกันไหม ขอบคุณครับ
นั่งดีนะเล็กนั่งดีๆครับยืดขานิดนึงลูก
ยืดขายืดขายาวๆ โอ้ยมันเบี่ยงตรงนี้แหละ เฮ้ย ตกใจ มีคนพายเรือให้นะครับ ใช้แรงงานเด็ก อันนี้จะเป็นเหมือนบ่อที่เขาเล่นสระว่ายน้ำกันนะครับ จะเป็นเหมือน บ่อเล่นกีฬา ไป เดี๋ยวลงไปพร้อมพ่อ ไม่เอาอะ เดี๋ยวเล่นอันนี้แป๊บนึงก็ไปแล้ว ครับ
ขอลองเล่นไอ้สีเขียวฟ้าอีกรอบนะ
ได้
มันลึกไหมอ่ะ
140เอง
เอาไม่ถึง
มาลงมาก่อนลูก ลงมาว่ายน้ำก่อนหนูว่าย มาเร็วค่อยๆลงมา เป็น ก็ได้นี่ นะบอม ก็ได้นี่
พ่ออยู่ตรงนี้
ได้ โอเค
พ่อพาไป
โอเคหนึ่งสอง หายใจด้วยขึ้นมาหายใจ แล้วก็ว่ายต่อ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ